สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนครูไพบูลย์โพสต์คิดถึงลูกชายมากวอนเอ๋มิราส่งลูกไปโรงเรียนแต่งานนี้ถูกชาวเน็ตถล่มมีเรื่องราวให้ชาวเน็ตจับตามองกันอีกแล้วเมื่อครูไพบูลย์แสงเดือนซึ่งปัจจุบันคือสามีของนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณนิภาโดยภายหลังจากที่ครูไพบูลย์จบความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาเอ๋มิราก็ยังคงมีปัญหากันอยู่เรื่อยๆทั้งเรื่องฟ้องร้องคดีต่างๆรวมไปถึงเรื่องของลูกชายของทั้งคู่น้องสายแนนวัยหกขวบกระทั่งล่าสุดเหมือนจะเกิดเรื่องดราม่าขึ้นอีกครั้งเมื่อเอ๋มิราได้พาน้องสายแนนไปลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดมหาสารคามร่วมกับค่ายเพลงไหทองคำซึ่งต่อมาทางด้านคุณพ่ออย่างครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกชายขณะที่กำลังใส่เสื้อชูชีพซึ่งเป็นภาพเดียวกับที่เอ๋มิราโพสต์พร้อมระบุข้อความระบายคิดถึงลูกชายผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยได้ระบุข้อความว่าคิดถึงสายแนนมากรู้ไหมเป็นไงบ้างเนาะลูกโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วเพื่อนๆเขาก็เข้า English Camp ได้เป็นอาทิตย์แล้วคุณครูก็สั่งการบ้านทุกวันเลยกลัวสายแนนเรียนไม่ทันเพื่อนมากเลยปีหน้าก็ขึ้นป หนึ่ง แล้วมาส่งสายแนนไปโรงเรียนในเด้อครับซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นตำหนิว่าทำไมไม่คุยกันกับอดีตภรรยาเป็นการส่วนตัวเรื่องแบบนี้ไม่ควรโพสต์ออกสื่อให้โลกรู้เดี๋ยวกลายเป็นเรื่องอีกดราม่ากันอีกหรือถ้าไม่อยากคุยกันเองก็ควรให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายคุยกันเพราะสงสารน้องสายแนนที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้จะทำอะไรก็อยากให้นึกถึงความรู้สึกลูกเยอะๆพ่อแม่ทะเลาะกันแบบนี้จะกระทบจิตใจลูกได้นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางส่วนนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางส่วนมองว่าครูไพบูลย์ตั้งใจออกมาโพสต์แบบนี้เพราะอยากสร้างกระแสหรือเปล่าเหมือนอยากโจมตีตั้งใจทำให้คนมองเอ๋มิราในทางไม่ดีเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ